อันนี้ครับน้องต้นมันวิ่งตามไปอีกแล้ว เอานะครับพี่นาเขาเอาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สองคันพร้อมแล้วไม่รู้ฟังไหนได้ตัวครับได้ได้ป่ะอ๋อน้องต้นมันบอกได้ครับเพื่อนๆครับ โอ้ไซส์สวยครับ โอ้ยไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ดิ้นใหญ่แล้วครับดิ้นใหญ่แล้ว ม้วนมาแล้ววางปุ๊บม้วนมาปั๊บเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับโบ้นะครับ หรือโบ้ออกล่าทำกินนะวันนี้ ผมมาตกปลากระทิงครับที่เขื่อนนี่ครับน้ำก็เริ่มใสแล้วครับไม่รู้ได้ตัวครับ ผมก็เพิ่งยังมาถึงครับ มี แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับเรียกร้องมาให้น้องต้นมามาถ่ายคลิปกับผมนะครับ มาตกปลาครับ วันนี้น้องต้นมาก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวน้องต้นมาจะรอเยอะกว่ามาก่อนเหรอครับ มากับพี่นาครับเนี่ย อะไรเอา เนี่ย
สวัสดีครับผมต้นมันป่าครับ
ครับ น้องต้นมาเป็นคนป่านะครับ แล้วก็ได้มีคนหนึ่งนะครับ พี่นาครับ เจ้าประจำครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับ ได้มาก็มาก่อนผมครับ มากับน้องต้นมันก่อนแล้วครับ มาตีเหยื่อครับ ผมตามมาที่หลังครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามกด subscribe กับช่องโบออกล่าทำกินเลยนะครับ ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ ว่าจะได้ตัวครับแต่ นี่ครับ ได้แล้วครับ เอาน้องต้นไม้จะดึงครับเดี๋ยวดูกันครับ เนี่ยกินกำลังจะกินเลยครับ นี่น้ำก็เริ่มน้อยครับ สังเกตจากสีน้ำได้ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ดีครับโอ้โหอากาศโคตรดีครับ วันนี้ เมื่อกี้คันนี้ต่อหลายทีแล้วครับ อันนี้น้องต้นไม้กำลังจะรอเยอะครับ วันนี้เราเอาคันเบ็ดมาสามคันนะครับ วันนี้มีแต่เบ็ดฝรั่งครับ ไม่มีเบ็ดปากครับ ใจ อี พี แล้วเรามีเบ็ดปาก ปากอยู่ชายล่างนะครับ ที่น้ำขึ้นมาไกลครับ วันนี้ไม่ได้ปากครับ นี่ครับจะให้มาดูปลาครับได้สองตัวครับ นี่ครับปลากระทิงครับ อ่าเดี๋ยวน้องต้นมันจะดึงแล้ว นะ มีตัวป่ะ ผมมาดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ครับเหยื่อหมดครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวได้ตัวยังไงเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงครับ ต้องรอมืดครับมืดๆในป่ากินดีครับ เอานะครับน้องต้นไม้เอานะครับ ไม่รู้จะได้ตัวครับเอานะครับพี่นาเขาเอาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สองคันพร้อมแล้วไม่รู้ฟังไหนได้ตัวครับได้ได้ป่ะอ๋อน้องต้นไม้บอกได้ครับเพื่อนๆครับ โอ้นี้ก็ได้ครับ โอ้สองตัวครับ อันนี้ไม่รู้ใครจะขึ้นมาถึงก่อนครับ อันนี้ครับโอ้โหสองตัวพร้อมกันเลยครับของพี่นาด้วยน้องต้นไม้ด้วยครับ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆครับสองตัวพร้อมกันเลยครับ โอ้รอกินตั้งนานครับ ไซส์กำลังพอดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการปลดปลาก่อนครับ ฮะอยู่ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ พอดีกดถ่ายตอนกระตุกไม่ทันครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้ไซส์สวยครับ โอ้ยไซส์สวยเลยครับตัวนี้ อันนี้ หนักตะกั่วด้วย หนักปลาด้วย อ่า อ่าตัวสวยตัวดีเลยครับตัวนี้ เนี่ยไซส์สวยเลยครับ วันนี้น้องต้นมันวิทย์อย่างเดียวเลยครับ อันนี้ครับปลดปลาเพิ่งเสร็จแล้วขอพี่น้ากินแล้วครับโอ้ ตั้งกล้องไม่ทันแล้ว อันนี้ตัวนี้ตัวที่หกนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้มันจะหลุดแล้วครับพี่น้าบอก เพิ่งจะใส่ปลานี่ครับยังไม่โยนคันเบ็ดลงไปครับ เพิ่งจะปลดปลาเสร็จแล้ว ปลากินแล้วตั้งกล้องเกือบไม่ทันแล้ว โอ้ยอันนี้เริ่มมืดแล้วปลาเริ่มกินแล้วครับ เออเออ เอ็นฟูครับเอ็นฟูครับ ตอนนี้น้องต้นไม้ก็ตีปั่นไอ้ตีเพิ่งจะตีลงไปต่อแล้วครับ แต่นี้ไอ้คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องต้นไม้ตีลงไปต่อเลยครับ ตอนนี้พี่น้าไม่รู้เรื่องอะไรครับ <laughs> เอ็นฟูมาแล้วพี่นะเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปลดปลากันเนาะ เนี่ยไอตัวนี้ตัวที่หกครับ อันนี้
เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อครับ
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่า
เอาปลาตัวเดิมมา
ตัดตัวตัวตัวเก้าตัวเดิมหรือเปล่าครับนี่ครับเราไม่มีครับ
เออเอาตัวเดิมมาถ่ายหลายรอบ
เรา เรียวๆเลยครับ
เอาตัวเดิมมาถ่ายหลายรอบ
อ่านี่ครับ
ไม่ใช่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็น้องต้นมันนะครับ มันเอาเลยครับตัวที่เจ็ดครับ น้องต้นมัน วิทย์ใหญ่แล้วอ้าวโอ้ยพอเริ่มมืดเนี่ยก็เริ่มมาแล้วเพื่อนๆครับ วิทย์ได้วิทย์ดีครับตอนนี้ครับ พี่นายัง ใส่เหยื่อไม่ทันแล้วพี่นาเรา
ต่อให้ก่อนครับ
พี่นาว่าต่อน้องต้นไม้ก่อนแล้ว เนี่ยช่วงนี้มีปลากระทิงครับปลากดอะไรไม่กินเลยครับปลากระทิงล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะปลดปลาก่อนครับโอ้ขันนี้ตัวนี้กินลือครับเบ็ดเบ็ดจมไปเลยครับ การปลดปลากระทิงต้องใช้ฝีมือหน่อยครับไม่งั้น เดี๋ยวปลาเดี๋ยวเบ็ดติดมือครับ จะทำการตี เหยื่อมาพี่นะหลังจาก เล่นเอ็นฟูไปสองสามรอบแล้ว
กินคามือครับ
เอ่อ เดี๋ยวตี
ลงปุ๊บต้องกินเลยครับ
กินคาคามือครับ
ลงปุ๊บกิน
พอเริ่มมืดนี้ปลาก็จะออกมาแถวลานปูนนี่ครับเนี่ยครับ บริเวณนี้ครับเพราะเวลาช่วงน้ำใสนี้มาดำเนี่ยปลากระทิงนี่ออกมาเยอะครับ ช่วงหน้าตรงที่น้ำไหลเนี่ยครับ เมื่อกี้ตัวที่เจ็ดแล้วเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่แปดตัวที่เก้าต่อกันต่อเลยครับ อันนี้ครับน้องต้นมันวิ่งตามไปอีกแล้ว เมื่อกี้เบะเหมือนย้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 อนแล้ว อ๋อน่าจะอยู่แล้วอ๋ออ๋อกระตุกน่าจะอยู่แล้ว ฟ้าเริ่มมืดเริ่มเริ่มมืดครับอยู่ป่ะ ไม่อยู่ครับ ยังกลืนไม่ดีครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใส่เหยื่อมวดไปตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเราจะตีใหม่ครับโอ้โหคิดว่าอยู่แล้ว น้องต้นมันทำกันย้องเลยนะครับ ตอนนี้น้องต้นมันไม่ต้องมานั่งแล้วครับ เดินไปแล้วก็เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยูยูเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับ อันนี้สองตัวแล้วที่ไม่อยู่ครับ วันทีช่วง ช่วงงับกับช่วงคายนี่กระตุกไม่พร้อมครับถ้า ช่วงกำลังเกินนี่กระตุกนี่น่าจะอยู่ครับแต่ถ้าช่วงขายแล้วกระตุกนี้เบ็ดจะหลุดจากปากทันทีเลยครับ ครับมันต้องมี มีพลาดกันบ้างครับ รู้สึกว่าตัวที่แป้นี้จะขึ้นมาลำบากก็ดูครับ เดี๋ยวสายต้องพี่นาต้องมาโชว์ของคันของพี่นายนะ ไอตัวที่แปดนี่รู้สึกมันขึ้นมายากเหลือเกิน เอานะครับตัวที่แปดครับ หลังจากรอมานานครับ นั่งรอจน ฟ้าจะมืดแล้วครับ
อ๋อ
โอ้โห เกินเกินความคาดหมายครับไม่ใช่ปลากระทิงครับ ปลา ปลาหางแดง โอ้ยเราก็นึกว่าโอ้โหกระตุกเบ็ดซะแรงเลย เราก็คิดว่าปลากระทิง ปลาหางแดงครับ ยางครับปลากระทิงตัวที่แปดยางไม่มาครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อเลยครับ นะครับน้องต้นมันวิทย์เลยนะครับ อยู่ป่ะ ฮะ โอ้ ดูเลยครับ ปลา ปลากลหินนะครับหรือปลาทหารนะแถวบ้านเรียกปลาทหารนะครับพอลายพรางครับโอ้ย พอเริ่มมืดแล้วปลาก็เริ่มหลากหลายแล้วครับ น้องต้นมันทำกันวิทย์เลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่เปล่านะครับ มืดๆนะมองไม่ค่อยชัดแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องครับ น้องต้นมันนี่ไม่ไปไหนครับโอ้ยโอ้ยโยครับตัวที่แปดครับปลากระทิงครับมึงวิทย์เนี่ยฮะพี่นะ ไส้เดือนมากระเด็นมาหาผมเนี่ย แต่ก็ว่าอะไรตกค้างหูกูว่ากระเด็นมาโดนแล้วเดี๋ยวเพื่อน แรงไม่แรงครับไส้เดือนกระเด็นมาหาผมครับ หลังจากรอคอยมานานนะครับ เริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้อยู่วันทุ่มครึ่งแล้วครับ เหยื่อก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วครับ น้องต้นไม้ไหวแล้วครับ รุบอัพ เป็นไง อยู่เปล่า ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ คันเบ็ดเบาๆครับ อยู่ครับไส้เดือนนะครับ เริ่มจะตกลงมาเป็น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 แล้วครับ ปลาแลบจากทางนู้นเลยครับ นะครับปลาแลบพับพับพับแล้ว แต่อีกสักพักเราก็ต้อง เตรียมตัวกันกลับแล้ว เดี๋ยวเปียกครับเดี๋ยวหนาว อีกอย่างเหยื่อเราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยครับ นี่ทำการเปลี่ยนเหยื่อครับ พอเริ่มดึกเริ่มดึกเนี่ยปลาเลยก็เริ่มจะออกมาครับอันนี้ ฟ้าฟ้า ฟ้าเบ็ดเปล่าหรือ ไม่ได้เบ็ดเปล่ากันนะเลยด้วยเนี่ย
เฮ้ยถ้าโอ้เลยว่า จนโดนมั่วซั่วเลยอ่ะ มันดึงขึ้นมามันก็ต้องโดนไปเลยเนี่ยหรอ
เบ็ดหมดเหยื่อหมดครับ เดี๋ยวต้องใส่เหยื่อใหม่ครับ
เดี๋ยวหมดครับ แต่กระป๋องก็จะหมดแล้วครับ
ในกระบอกเราก็ใกล้หมดแล้วครับ ได้แล้วสองสามชุดนะ ปลาก็แลบแป๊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 บเลย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บหมด ใส่หมดก็เลย รอเจอนะ
ครับน้องต้นมันทำกันวิทย์เลยครับ หลังจากเงียบมานานพี่นายก็วิพี่นายก็วิทย์เลยครับ สองสองตัวติดเลยครับ โอ้คันนั้นไม่ได้ครับแต่คันนี้ได้ครับ ปลาก้นหินหรือปลาทหารอีกเช่นเคยครับ โอ้ยเราก็ดีใจนึกว่าปลากระทิงครับไม่ใช่ครับ ดินใหญ่แล้วดินใหญ่แล้ว ม้วนมาแล้ววางปุ๊บม้วนมาปั๊บเลยครับ
น่าจะ
อันนี้
ชุดสุดท้ายแล้วครับ
เหยื่อเหยื่อจะหมดแล้วชุดสุดท้ายแล้วครับ เหยื่อชุดนี้หมดเราก็จะกันแล้วเพราะเหยื่อ ที่เราได้หามาหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนจะ เริ่มจะเงียบๆแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาใกล้น่าจะใกล้ถึงแล้ว อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นนู้ไม่ใช่ไส้เดือนนู้ ไส้เดือนเดินใหญ่เลย ไม้สุดท้ายได้ป่ะพี่นะ
ใช่
ไม่ได้อะ ปลาทหารเหรอ <laughs> อันนี้ฝนก็เริ่มจะมา ลมแรง
ไม่สุดท้ายไม่ไปนู่น
ไหน
ที่มา
ที่ไม่ปูนแตกไง
อืม อืม เจ็บไป เพราะเราตีไปตรงนี้มันหลายไม้แล้วมัน ไปหลายตัวนะที่เดิมที่เดิม
มันไม่มันไม่อยู่นะเปลี่ยน
อืม อืม เปลี่ยน
ใครใครขึ้นมาวะ
อืม
อันนี้เข้าไปปักเวทตั้งแต่เย็นแล้วมั้ง
รู้แจ้เลยเหรอ
ไม่รู้มีนะ นะอยู่ตรงไหนอะ
อืมเหรอ
อ่าเกือบเกือบถึงปูนแตกครับ มันก็เห็นไฟลางๆข้างล่างโน่นครับ เหมือนจะมีคนเดินขึ้นมาจากชายล่างโน่นนะ น่าจะมาหาปลาเหมือนกันนะ สุดท้ายก็พอนะขอให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับ ได้ปิดท้ายอย่างสวยงามฮะ ครับ ไม้สุดท้ายนี้ ตอนนี้ก็เริ่ม จะมีตอด เล็กน้อยถึงปานกลางครับ ขอให้ปิดฉากตัวสุดท้ายสักอย่างน้อยสักตัวสองคันให้คอยได้สักตัวนะครับ ขอให้ไซส์สวยๆครับ ตอนนี้ฝนฝนเริ่มตกหนาเม็ดแล้วครับ นี่นะต้องต้องมาจัดการให้แล้ว ครับเขาตกแต่แต่แต่น่าจะอยู่แล้วนะปลาทหารหรือมั้ง นะถือแล้วก็พัว อยู่ว่า เหลือไม้สุดท้ายนะ เดี๋ยวผมก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับ ติดครับติดครับเพื่อนๆครับปลากระทิงครับตัวสุดท้ายครับ ไม้สุดท้ายครับ เวลาปลาหน้าก็ ไม้สุดท้ายปิดฉากยังสวยงามครับ ผมมือเดินขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นมาก้อนไม้หนึ่งแล้วครับ
ปลากระทิงมันไปแอบอยู่นู่นน่ะ
ฮะ
มันไปแอบอยู่ตรงเกือบเกือบปูนแตกเลย
เออปูนแตกนู่นน่ะ
มันกระจายกันนะเนี่ย เพราะตรงนี้เราตีไปหลายไม้แล้ว
อ่า ตอนนี้เราก็จะทำการเก็บของนะครับ ฝนได้ตกมานานไหมครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วก็เราจะกลับกันนะครับ แล้วนี่ครับคือผลงานของเราในค่ำคืนนี้ครับอันนี้ใช้เวลาตกประมาณสามชั่วโมงครับตอนนี้อยู่ประมาณสองทุ่มครับ ตกตั้งแต่ห้าโมงกว่าครับ ปลากระทิงได้ประมาณสิบตัว แล้วก็ปลาก้นหินอีกสองตัวแล้วก็ปลาหางแดง อีกตัวหนึ่งครับ ถือว่าก็โอเคครับไม่เสียเที่ยวครับ นะครับก่อนจากกันนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับพวกผมนะครับโบออกแล้วทำกินครับแล้วก็นี่ครับ น้องต้นมันคนป่าด้วยนะครับ ไปครับบ๊ายบายครับเราพบกันใน อี พี หน้าครับ เดี๋ยวพี่น้าจะกลับไปทำเมนูอะไรไม่รู้นะครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วครับ บ๊ายบายครับเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ไอ้พูด นี่นะครับไข่ไข่พวงไข่ พวงไข่ พิจารณาเนาะมันเอียงคอด้วย
อืม